เปล่าอาจารย์อยู่ข้างเสา
เขาเข้ามาทำความสะอาดให้แล้วใช่ไหมคะ เริ่มเข้ามาทำ
บ้านน้องหญิงอยู่ไหน บ้านน้องหญิง
นี่มันหญิงนอนตรงนี้
ไม่ใช่อีกบ้านนึงอ่ะ
บ้านอยู่ไหน นั่นบ้านเดิมไม่บ้านน้องหญิงนี่บ้านน้องหญิง
อ๋อ
ใช่น้องหญิงอยู่หลัง
อ๋อนี่แสดงว่านอนตรงนี้กัน นี่ไงมุ้ง
เลย
นี่ไง นี่ไงมุ้ง
นี่อาจารย์กิตนะ
ทุกวันนอนตรงนี้นอนตรงนี้
อาจารย์กิตนะ
นอนข้างในไม่ได้
นั่นมุ้งอ่ะ
สบายเย็นสบายหมาก็ลาดตระเวนกันอยู่
เดี๋ยวผมดูข้างบนอาจารย์ถูทำความสะอาดนอนได้
ตอนนี้ไฟยังไม่เสร็จ
เอาถ่ายรูปจะได้ไป
ระบบเดินไฟเสร็จ
ไม่เดี๋ยวพี่วิชัยจะไปหาหมอไม่
เดี๋ยวไม่ทันเอาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ยิงล้าง
จะให้เอกลงเฟซให้นะ
ยิงล้างให้หมดเลย
น่าคิดเหมือนหนูเลย
ทำยังไงจะแนะนำ
มันไปไหนมันยิงเลย
อะไรนะ
ข้างบนมันดูไม่ได้เลย
มันดำก็
มันดำ
เหมาเลย
ใช่ค่ะ ร่อนหมดเลย
เบื้องร่อน
เข้ามาไว้
หนูถึงบอกว่ามันต้องเช็คพื้นเพราะว่าความร้อน
อาจารย์ยืนก่อน
ก็ยิงล้างเลยยิงล้างให้มันหมดไปเลย
ใครช่วย ทำท่าหน่อย
ทำท่านี่ไงน่ะนี่
ท่า
นี่แหละ
เอาวันหน้าวันหน้าเปล่า
ตั้ง
เรียกว่าสร้างภาพหน่อย
สร้างภาพ เป็น background หนูเป็น background ให้
เอาให้แล้วอาจารย์ข้างในหายไปไหน
ท่านเลขาจัดการให้แล้ว ท่านเลขาให้
เอาดุนมาถ่าย
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
คุณมาด้วยที่มาอุตส่าห์มาผมต้องการภาพทั้งหมดเดี๋ยวค่อยสลับกันหนูค่อย ขอลงไปได้เลย
ผมจะลงเฟซเนี่ย
30 กว่าปี เดี๋ยวมาพูดมาผม ไม่เลย
เอาภาษาผม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อยากได้กันหนูด้วย
ไม่เป็นไร
อยากได้กับหนู
พูดยังไง
ให้หนูอยู่คิดตั้งนานหนูตอบคำถามไม่ได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านเดี๋ยวไปบ้านนู้นก่อน
นะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร
ไปไหนกัน
เป็นไรจ๊ะ
ไม่ผมมีน้ำอยู่ ผมมีน้ำอยู่เดี๋ยว
อาจารย์ไม่ต้องอ่ะอาจารย์
นี่จ๊ะ
ไม่ใช่
เอาเก็บ
ผมก็ต้องไปอีกบ้านหนึ่ง
ไปลงตรง
บ้านมีบ้านสี่
เป้าขา ปลาหวานก็มีและมะม่วงอ่ะลูกแค่เนี้ย
คนที่มาช่วย
ไม่ทัน ปลาหวานมัน
อะไร
มันแหลม
ขาชนก
นี่ไง ดูอยู่เปิดตั้งแต่กล่องแล้วคุณเข้าไปกันคุณก็ไปหยิบข้างนู้น นี่เป็นมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
การที่มันจะยึดการไปครับ
ต่อนะต่อนะ ไม่ได้เธอมาเกี่ยวอะไรกับฉัน
ไม่เป็นไร
ของอ่ะของเรา
เดี๋ยวจะ
นี่พ่อมีข้าวข้างอีก
นั่งบันทึกเอาไว้เลย เขาให้เฉาเลยใส่อย่างนี้ทำได้ไง
นั่นแหละคนดีของพ่อเขา มันเข้าข้างอีก